สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับชุดเซ็ต อินเวอร์เตอร์นะครับ Hybrid on off grid นะครับขนาด หก กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เซตนะครับที่พร้อมต่อใช้งานเลยนะครับ ได้ไปก็คือไปต่อใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ หนึ่งนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ Hybrid on off grid นะครับขนาด หก กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วอันนี้นะครับจะเป็นโมเดลนะครับ เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู พี นะครับ H หก หนึ่งสองศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็น capacity นะครับ ก็คือ output ได้สูงสุด หกพัน วัตต์นะครับ แล้วก็รับไฟจากแผงได้สูงสุด หกพัน วัตต์ ระบบเชื่อมต่อแบตครับจะเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ รับไฟจากแผงได้สูงสุดถึง ห้าร้อย โวลต์นะครับ ก็คือ rate ทำงานเริ่มต้นนะครับ แนะนำให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ในการต่อแผงนะครับ ส่วนจุดเชื่อมต่อนะครับของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็คือจะมีทั้ง เอ ซี in นะครับ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอก เอ ซี in เอ ซี out นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อการขนานเครื่องนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถขนานได้สูงสุดนะครับถึง เก้า เครื่องนะครับ หรือ ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของ พี วี input นะครับ ก็คือเราต่อแผงเข้าที่ช่องนี้นะครับ มันก็จะเป็น จุดเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือ เจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ communication นะครับ กับแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือผ่านพอร์ตนี้ครับที่เป็นพอร์ตของ บี เอ็ม เอส นะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ได้ไปก็คือจะเป็นตู้คอมไบเนอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้คอมไบเนอร์สำเร็จรูปเลยนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะมี wiring นะครับ การต่อใช้งานไปให้นะครับ จะมีข้อแนะนำนะครับ ข้อควรระวัง ไปให้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถ add ไลน์นะครับ สอบถามทางเราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้หนึ่ง string อันนี้เราก็จะไว้สายไปให้พร้อมต่อใช้งานนะครับ จุดเชื่อมต่อ เราก็จะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ ที เอส สลับไฟนะครับ ก็คือมาพร้อมระบบ เอ ที เอส ก็คือหมดปัญหาเรื่องว่าถ้าระบบมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ เอ ที เอส ก็สลับไปใช้อัตโนมัตินะครับ สามนะครับสิ่งที่ได้ไปนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ META นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ สิบหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ อันนี้เป็นระบบ Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อการทำงาน ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ ดูการทำงานผ่านแอปได้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถดูสถานะได้นะครับ มีสถานะแพ็คนะครับ เราก็ดู โวลต์ปัจจุบันนะครับ กระแสชาร์จ discharge แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ นี่เราก็สามารถดูโวลต์ของแต่ละเซลล์ได้นะครับ หนึ่งถึงสิบหก เซลล์นะครับ จะดูเซลล์ที่สูงที่สุด เซลล์ที่ต่ำที่สุดได้นะครับ รวมถึง temp อุณหภูมินะครับ ก็จะอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ ครบ นี่ก็จะเป็นโค้ด alarm นะครับ ถ้ามีโค้ด alarm ก็จะขึ้น หน้าจอนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ เมื่อมีการชาร์จ discharge ก็จะแสดงกราฟแสดงผลนะครับ หน้านี้ ไปครับเซตนะครับ อันนี้เราก็จะมีเลือกพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ จะเลือกเชื่อมต่อผ่าน แคน หรือ สี่แปดห้า นะครับ ครับสำหรับเซตนี้นะครับ ได้ไปทั้ง สาม รายการนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ